ยังอ
โจีฮู้บ่ว่าหล้าลุยงานหนักส่ำใด
ก โอ้เขาปาดเข้าใจปื๊ดนำเงินจั่วๆเถอะวะ
จ้า
ปาดพี่น้องมึงติบลูกสาว
คนโจฮู้บ่ว่าหล้าเฮ็ดงานหนักส่ำใด หล้าเฮ็ดเพื่อไผหล้าเฮ็ดเพื่อวงใดเนี่ย
โอ
หล้าบ่ได้เฮ็ด้เพื่อตัวเจ้าของเลย
เก่งมากลูกใช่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  ก็ดีแล้วทำไปหนูก็จะได้ดีเองลูก เอฟ ซี ก็ดูอยู่พ่อกับแม่ก็ดูอยู่ป้าด
ปาดปาดปาด
แต่ว่ามื้อนี้พ่อกับ
แต่ว่าหล้าเอาให้อาจารย์นักดนตรีไปแล้วห้าร้อย บ่ได้ลงทุนดอกเพิ่นอยู่เบื้องหลังเรา
เอ้าอยู่ไสล่ะ โอ้ ของพ่อก็ห้าร้อยบ่คนละห้าร้อยบ่
แม่นจ้ะผู้ละห้าร้อยให้เพิ่นไปซื้อเอ็มร้อยกิน
อืม นับเงินจั่วๆแล้วพี่น้องเอ้ย
ผู้อยู่เบื้องหลังเราเด้
อ๋อติดบัตรเด็กว่ะ
เอาของพ่อนำเนี่ยเอา
พ่อให้หล้าบ่ พ่อให้หล้าบ่จ้ะ
นี่ดิ ให้นั่นตีห้าร้อยเห็นบ่ พ่อกับมานี่แล้วมื้อนี้
พ่อกับมัน เฮ้ยอยากพูดได้ว่ามันย้อนหยัง
เอา กูนะ
ลาสิไปบอกแม่นุช
พี่น้องมื้อนี้หมันยังยังมาจากพ่อ
ให้ลาไปบอกแม่นุชบ่พ่อให้ลาบ่เนี่ย
โอ้เออนั่นโอ้เป็นพันพุ่นแล้ว
ปิดปาก ข้าปิดปาก ข้าปิดปาก
บ่ต้องปิดปากก็บอกเลยแล้วพี่น้องเดี๋ยวฟังมื้อนี้ข่อยตีตีบักหลายเลยขนาดนั้นตีแล้วได้หลายย้อนหยังมาตี
บอกเพิ่นไปเลยพ่อ
ลืม ลืมหูดสิบ รอได้เพลงนี้สองไม่ได้เอาปาดวางโคตรคือลังรวยๆรวยๆมาตั้งห้าร้อยแบ่งห้าร้อยสองสามใบพุ่นเนาะ แบ่งร้อยอีกมาบ่ขาดสายเนาะ เออ เราเพลงจบเพลงที่สองมีไอ้สามจะได้ เอฟ ซี อยู่นะฮันบอกว่าเอ้า เจ้าลืมหูดซิปมานะพ่อนะแม่นซิปแตกเลยเว้ยอากาศมันร้อนสนุก
โอ้ยแต่กว่าสิผ่านมาได้ล่ะกะ
กว่าสิผ่านมา
กุมขมบอยู่ได้พ่อ
แล้วก็มีเงินสร้างวงสร้างบ้าน
มันก็กุมขมบอยู่นะคะดาม ได้ล่ะกะ จังไดอะก็ปล่อยผ่านบ่ได้คิดหยังมากมาย
แม่น ลุยงานสร้างงานเอางานเป็นที่ตั้ง
ความหมายคือลุยงานแล้วก็สร้างงานสร้าง
ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งเนาะสมมติว่าผ่านไม่ไม่สมมติว่า
ให้
ผ่านน้ำมาไม่ได้เนาะหมอนอิงจะเป็นยังไงอ่ะสมมติว่าคือมันข้ามมาแล้วไง สรุปมันมีอย่างเลยอ่ะ
เราผ่านมาได้
เออพอผ่านมาแล้วอีหยังปะ มันอีหยังมากมายเลยถ้าเราไม่เก็บมาคิดนี่แหละสรุปว่าเขาไม่ได้ไปขาคนตายไหมเขาไม่ได้ไปขายยาบ้าไม่ได้ไปขาคนตายไหม
ในอนาคตมันจะเป็นแค่เป็นแค่เรื่องขำๆ
ใช่
แม่นค่ะ
เราเรามั่นใจในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราทำเราไม่ได้เป็นอย่างเขาว่าด้วย ทั้งเสียงคนที่ว่าลบคนที่ว่าคือมือนั่นเป็นอายุอุดรนี่มันน้องวาสนายังรู้จักพูดเลยเห็นไหมยี่ลี่ คนในอันว่าแม่คงแม่ค้าว่าหมอลำอันนั้นที่เอาทั้งที่หมอลำไม่ได้ผิดหมอลำไม่ได้อันนี้ว่าให้แม่ค่ะน้องวาสนาก็ยังพูดดีเลยน้องวาสนาแดกคูล่าเนี่ย
น่ารักน่ารัก น่ารักนะ
เนี่ย จะกัดข้อพอได้สิเนาะ
เจอ
ว่าไป
เพิ่นมาร้องเพลงกับน้องอุ๋งอิ๋งอยู่หลัง
บ่มาอยู่บ่
มาอยู่ค่ะ
อืมเอา
เด็กตา ดำดำ
เด็กตาลำลำ
เด็กตาดำดำเพิ่นสอนกันร้องเพลง
มือน่ะไปส่งเพิ่นนอดเงี้ยนบ่ตัว
อย่าก็เจอ
นั่นแล้ว บอนบ่มีผู้ไปส่งแก็บกับบ่มาเนาะ
ฝนก็ตก เออ
ในเมืองฝนตก
แต่ว่าแต่ว่าบางคนก็ว่าเพิ่นบ่เต็มบ่อีหยังเนาะพ่อเนาะแต่ว่าถ้าเป็นได้มาสัมผัสเพิ่นอีหลี
เราก็น่ารักนี่ล่ะ
เราน่ารักเราเป็นคนน่ารัก
หลายคนสิว่าเราบ่พอเราบ่เต็มหรือเต็มหรือยังสิแต่ว่าสรุปว่าเราน่ารักเด้
แต่คนมันเลือกเกิดบ่ได้แต่หนูขนาดหนูยังเลือกเกิดบ่ได้เด้ถ้ามันเลือกเกิดได้หนูก็เลือกเกิดได้เนาะ
น้องวาด อะไรนะ
คนมันอยากเลือกเกิดคือกันแต่ว่ามันเลือกเกิดบ่ได้
อย่างค่ะจะบอกพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ หลาจะเว้าณจุดนี้เลยค่ะเด้อ หลาขอเว้าเด้อค่ะว่าหลาสิบ่เนรคุณวงบ่เนรคุณพ่อโจ ถึงว่าสิมีอุปสรรคอิหยังมากมายหลาก็สิพร้อมสู้ไปกับพ่อโจแล้วก็วง อันนี้คือคำที่หลาเว้าออกมาจากใจอีหลีค่ะ หลาบ่ได้ปรุงแต่งหยังพอนิดนี่คือคำเว้าของหลา ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เป็นพยานเลยค่ะ นี่คือคำเว้าของหนู ถึงแม้สิมีอุปสรรคมากมายหลาก็สิพร้อมสู้กับพ่อโจบ่ว่าสิเป็นอุปสรรคอิหยังที่มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็กเรื่องน้อยหลาก็พร้อมสู้ไปหลาสิบ่ถิ้มวงบ่ถิ้มพ่อโจเด็ดขาด
คำว่าไอดอลนี่ซ้ำคู่บาอาจารย์ผมเนี่ยครับ ซ้ำต้นแบบต้นฉบับผมเนี่ยครับแล้วอุ๋งอิงจะมาแข่งกับใครไม่ได้ แล้วผมจะเอาใครมาแทนที่อุ๋งอิงมันแทนไม่ได้อุ๋งอิงคือลูกสาวผมอยู่แล้วครับศิลปินคนอื่นผมบอกตลอดว่า นอกเหนือจากอุ๋งอิงก็คือลูกทีมผม จะให้ คนที่มาแทนที่อุ๋งอิงมันแทนกันว่าไรครับ อุ๋งอิงในโลกมีอุ๋งอิงเดียวครับผมตั้งอีกหมอลำอีกวงหนึ่งเลยครับถ้าอุ๋งอิงแยกร่างได้ ถ้ามีสองอุ๋งอิงครับ ผมไม่ได้มาตามหาผู้อื่นยากครับเพื่อเสียมาเป็นตัวเด่นเพื่อเสียมาเป็นตัวยืนตัวหลัก แต่อุ๋งอิงมีคนอุ๋งอิงเดียวในโลกซึ่งประจำอยู่กับพ่อ อยู่ที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมเห็นหลายๆคอมเมนต์อยู่ครับชอบลูกสาวผมแล้วก็ศิลปินในวงหรือแม้กระทั่งอุ๋งอิงโดยการปลุกปั้นของพ่อโจนะครับแล้วก็ศิลปินทุกคนในวงผ่าน การปลุกปั้นจากผมและทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังของผมทุกคนครับแล้วอุ๋งอิงจะมาแข่งกับใครไม่ได้ แล้วผมจะเอาใครมาแทนที่อุ๋งอิงมันแทนไม่ได้อุ๋งอิงคือลูกสาวผมอยู่แล้วครับ
ไอคิว
ดีครับดี ด้วยการอะไรครับ โอ้ <laughs>
โจ
ครับ
ไปน่ารัก
ซึ่ง
เดี๋ยวพ่อเอาไว้ก่อน
โจ
เอ้า
เอาไปใส่แล้ว
<laughs>
ไปใส่
อันนี้ของพี่แซม เอามีอะไรจะบอกพ่อวันนี้
อ่าเอา
มันพอจ้ะ ลา
ลูกสาวอีพ่อ
ลาอยากจะบอกว่า
ว่ามา พ่อว่า
นอนเนี่ยเด้อจ้า
นอนเนี่ยเด้อจ้า
อยากเป็น
<laughs>
โอ้
ขออนุญาตตูดด้วยค่ะบ่ได้ยินเสียง
ก็ลาบอกพ่อไว้เพราะว่าลาเป็นห่วงบ่อยากให้นอน
อ่า
ใช่
ดึก
อ่า
ใช่
พอเห็นงานคู่มือ โพดเลือดโพดมาเห็นแต่โพด
อ่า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 
แสดงว่าลูกกับบ่นอน
พูดฮะพูดหาการหางานนั่นแหละลูก พูดเรื่องการเรื่องงานนั่นแหละ
แล้ว เราจะบอกพ่อว่า หามีดามาจ้า
บอกอย่างน้องฟังครับ
อ่ามีดราม่านะจ๊ะ บ่ได้ยินนำดอกพี่น้อง <laughs> จะได้ยินได้ยังของซ้อกันแล้วบัดนี้
อีหยัง อีหยัง เออ อีหยังอ่ะ
ฟังแล้วหัวพร้อมเด้บ่แม่นฟังแล้วซึ้งพร้อมเด้
เออ
ได้บ่
ฮะ เอามันพ่อกับไม่พ่อตัวเนาะ
โอ้เพิ่นขอเงินพ่อบ่นี่
มีจะหาพันบ่บ่
<laughs> โอ้
ของเรื่องของเล่าเนี่ยบ่ได้หัวได้ขำ
เออเออ
หยอกหยอก
อ่า เพราะว่าลา
มา
ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นลมโพลมใจเด้อ ทำพ่อ
เออต้องหักพ่อเยอะๆก็ บอกถ้า
ทำพ่อหลายๆพ่อก็หักหลานเด้อ
นี่ละ รวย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  เอาก็ลูกสาวอยู่แล้วว่าหักลูกจะไปหักเต่าตั้งไหน ลูกเต่าอยู่แล้ว เออ ให้ลูกลุยไปน้ำพ่อนี่แหละ เออลุยไปด้วยกันกับพ่ออยู่ดีมีแห้งน้ำกันสั่งสรรค์ผลงานน้ำกันอยู่กับ เอฟ ซี ไปนานนานนานตลอดไปพุ่นละ เอาเฮงๆ
สุขภาพนำยังออกงานซุมื้อ
เพิ่นก็บ่ขี้เมฆไปนำพอพอพาไปได้ก็ไปพาไปการไปงาน
<laughs> ครับ สู้คัก
เรื่องรายการสู้ครับ
อืมสู้สู้ลูกได้โอกาสได้สู้ก็สู้มันไป
สู้ชีวิต นี่แหละสู้แบบไม่มีเงื่อนไขเลย
ยามพักก็พักไปนำรถนำลาเฮาก็ได้ดอก
นี่แล้วเวลาพักนี่คือวิถีคนดังนี่แต่บ่แม่น
อืม อืม วิธีคนดัง
คนดังก็บ่ได้เป็นจังซี่